จรวดทางเรียบ Rocket X สาม นะครับ ที่ผ่านมานะครับ เมื่อมีการปรับจูนรองเท้าถึงรุ่นที่ สาม เมื่อไหร่ มันจะเป็นรุ่นที่ดีที่สุดของรองเท้าคู่นั้น ลองมาดูกันนะครับว่า Rocket X สาม คู่นี้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ตามกันได้ในคลิปนี้ครับเพื่อนๆครับ เจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ HOKA Rocket X รุ่นที่ สาม นะครับจรวดทางเรียบมาแล้วฮะ ชั้นโฟมนะครับ โฟมของ HOKA Rocket X สาม เนี่ยมี สอง ชั้น ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง จะมีความหนาแน่นที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เขาใส่เข้ามานั่นคือ Rear Foot Active Full Frame นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะ บริเวณส้นเท้าเนี่ย ตรงเนี้ยโฟมชั้นล่างเนี่ยนะครับ บริเวณส้นเท้าเนี่ยมันจะหนากว่าปกติอ่ามันจะเป็นการโฟกัส Active Full Frame นะฮะ โฟกัสบริเวณช่วงนี้นะครับเติมความมั่นคงช่วงนี้เป็นพิเศษมากขึ้นนะครับนี่โอเค แล้วก็ถัดมานะครับมีแผ่นคาร์บอนด้วยนะครับ จุดเด่นจุดที่สอง มีแผ่นคาร์บอนนะครับนี่แผ่นคาร์บอนอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ระหว่างโฟมสองชั้นครับ และเป็นแผ่นคาร์บอนแบบ wing plate ด้วยนะ ก็คือมันจะยื่นออกมาที่บริเวณด้านข้างนะเพื่อนๆจะสังเกตตรงนี้นะ มีแผ่นสีดำๆยื่นออกมาตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นแผ่นคาร์บอนที่ยื่นออกมาด้านนอกนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ จุดเด่นจุดที่สองนั่นก็คือหน้าผ้า upper เป็นผ้า knit wrap นะครับ ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยมันมีความบางมาก มีความโปร่ง มีความบางนะครับ แล้วเราสามารถส่องเข้าไปจนถึงเห็น insole ด้านใน หรือแม้แต่กระทั่งเห็นมือของผมได้เลยแบบนี้นะครับนี่เขาก็ใช้วัตถุดิบต่างๆนะครับ เพื่อทำให้รองเท้านี้มันเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนุ่มนะครับ แล้วก็บุรอบข้อเท้าตรงนี้ก็ยังคงมีอยู่นะ มีอยู่เช่นเดียวกัน ดีไซน์ตรงนี้ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ HOKA นะครับ ตรงบริเวณเอ็นร้อยหวายเนี่ยก็จะจะงอยออกแบบนี้นะครับ นี่เชือกรองเท้าเป็นแบบผ้าถักนะครับ เพื่อให้มันหลุดได้ยากขึ้นนะฮะ แล้วก็เอาโซก็มียางเต็มๆหน้าเท้าจนถึงส้นเท้าแบบนี้เลย แล้วก็เจาะตรงกลางไว้นะครับ น้ำหนักคู่นี้นะฮะพอสิริรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ แล้วก็ส้นเท้าคู่นี้จะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า หน้าเท้าอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า drop อยู่ที่ เจ็ด ครับ ราคาขาย เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะเพื่อนๆคงสงสัยว่าส้นเท้าสูง สี่สิบเอ็ดจุดห้า แบบนี้ก็ไม่ผ่านเกณฑ์ World Athletics สิใช่ไหมอืมผมว่ามันมีวิธีวัดจริงๆคู่นี้ผ่านแล้วนะครับ ได้รับการ approve แล้วเรียบร้อย แต่มันมีวิธีวัดของมัน ก็อย่างที่อย่างที่เคยมันจะมีรุ่นก่อนๆหน้านี้ที่แบบโฟมตรงนี้หนาๆ แล้วก็ตรงนี้ก็เล็กลงแล้วเข้ามาวัดตรงนี้ไง เขาไม่ได้วัดตรงที่หนาที่สุดเขาจะวัดตรงจุดที่ตกลงกันนะครับว่าขยับเข้ามา สิบห้า เซนมั้งน่าจะไม่ผิดขยับเข้ามา สิบห้า เซนแล้วก็วัดอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้คู่นี้เนี่ยถ้าเอาจุดที่สูงที่สุด สี่สิบเอ็ดจุดห้า แต่ถ้าจุดที่ทาง World Athletics วัดเนี่ยไม่เกินอยู่ที่ สี่สิบ พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็คือได้รับการ approve สามารถใส่แข่งขันแล้วก็ qualify ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันได้ขึ้นโพเดียมอะไรพวกนี้ก็คือ qualify ได้ทั้งหมดนะครับ Rocket x สาม ทีนี้ จุดเด่นก็ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรีวิวภาคสนามกันขอมาเทียบกับรุ่นนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับ รุ่นเดิม รุ่นเดิมเลย Rocket เอ็กซ์ สอง เนี่ยนะครับ น้ำหนักคู่เดิมเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับคู่นี้ ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเบาแล้วนะ พอมาเจอคู่นี้ สองร้อยยี่สิบเอ็ด กรัม เบากว่าอีก เบากว่าเดิมอีกนะครับ แล้วก็ความโปร่งของหน้าผ้า หน้าผ้ามันมีการเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆครับ จากเดิมเนี่ยมันเป็นเหมือนพลาสติกอะ ในรุ่นสองเนี่ยครับ มันเหมือนพลาสติกแข็งๆธรรมดาเนี่ยนะครับ แต่มารุ่นสามเนี่ยจับแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ พลาสติกแล้วมันไม่โปร่งเลยนะ มันไม่เป็นรูๆเล็กๆๆๆเหมือนรุ่นสามรุ่นสองมันเหมือนเป็นพลาสติกผ้าแข็งๆที่แบบ เอ่อไม่ได้มีรู เจาะลงไปนะครับ แต่ก็โปร่งดีเหมือนกันนะ แล้วก็ ตรงนี้ รอบข้อเท้าตรงนี้อะไรตรงนี้มันดู ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ คือมันไม่ค่อยกระชับไม่ค่อยมั่นคงอ่ะมันเป็นรองเท้าแบบเรซซิ่งแท้ๆเลยดูดิพับได้เลยแบบเนี้ย แล้วก็ลิ้นรองเท้าก็เป็นแบบบางนะครับ ทุกอย่าง นะแล้วก็เชือกรองเท้าก็เป็นแบบนี้ธรรมดา เป็นไนลอนธรรมดา ไม่ได้เป็นไนลอนถักๆนะครับ มีแผ่นคาร์บอนเหมือนกัน แล้วก็โฟมใช้ พี วี เอ สองแผ่นนะฮะ ชั้นบนชั้นล่างคั่นตรงกลางด้วยแผ่นคาร์บอน นี่คือรุ่นที่สองนะครับ เอาโซก็ หน้าตาก็ไม่คล้ายนะ ไม่คล้าย นะครับมีการเปลี่ยนหน้าตาเล็กน้อยด้วยนะครับ ส่วนมาในรุ่นที่สามนี่คือเปลี่ยนเยอะเลยนะ ทั้งเรื่องของน้ำหนักที่เปลี่ยนไปนะครับ น้ำหนักก็เบาลงจากเดิม สองร้อยสามสิบสอง ใช่ไหม จากเดิมในคู่นี้รุ่นที่สอง สองร้อยสามสิบสอง เหลือ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ก็หายไปประมาณสัก สิบเอ็ด กรัมได้อยู่นะครับ แล้วก็ความสูงของส้นเท้าเนี่ยจริงๆมันไม่ต่างจากเดิมเลย สี่สิบ เท่ากัน แต่คู่นี้รุ่นที่สองเนี่ย drop อยู่ที่ห้านะครับ ส้นเท้าสูง สี่สิบ หน้าเท้าสูง สามสิบห้า แต่มารุ่นที่สามเนี่ยเขาปรับ drop ให้มันเพิ่มขึ้นนะ เป็น drop ที่เจ็ดนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดห้า กับ สามสิบสี่จุดห้า นะครับ ราคาขายนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ จากเดิม แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาท เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็เทียบสเปคกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเทียบความรู้สึกด้วยจากรุ่นสองมารุ่นสามเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีหนึ่งคู่ที่ไม่เทียบไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ใน ใน จะบอกว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมี Rocket X ใช่ไหม แล้วก็มีเอ่อ Carbon X ใช่ไหมแล้วก็ Rocket X แล้วก็มี Zero เอ็กซ์ วัน อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเจอ Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ ใช่ไหม แล้วก็ Rocket x 3 นะครับ ยังไงก็ต้องเทียบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกับ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถ้าเอาจากสเปคก่อนเลยนะ สเปคเนี่ย จริงๆแล้วถือว่าใกล้กันนะ สองคู่นี้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักเนี่ย สิบ ยู เอส นะ สองร้อยยี่สิบสาม กับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่ต่างกันเลย คู่นี้ สองร้อยยี่สิบสาม กรัม คู่นี้ สองร้อยยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ แต่สิ่งที่ผมว่ามันแตกต่างมากๆใน สอง รุ่นนี้ก็คือตรงนี้ครับ ถ้าเพื่อนดูนะครับ การเฉือน midsole ออกของ Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ เห็นไหมฮะว่าข้างเท้าด้านใน Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ จะมีการเฉือน เฉือน midsole ออกไปแบบนี้นะครับ แต่ของ Rocket x 3 นี่ไม่มีการเฉือนนะครับ มาแบบเต็มๆนะฮะ แต่ทำน้ำหนักได้เท่ากัน เออ นี่น่าสนใจนะ เออ น่าสนใจดีนะครับ โอเค ต้องไปเทียบว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไป ไปฟังกันครับ
เพื่อนๆเดี๋ยวมาดู fitting ของ Rocket x 3 หน่อยนะครับ เท้าผมยาว ยี่สิบหกจุดห้า ผมใส่ที่เบอร์ ยี่สิบแปด เซนนะครับ และนี่คือปริมาณของพื้นที่หน้าเท้านะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบวกมา หนึ่งจุดห้า นะครับเพื่อนๆครับ เพราะนั้นใครที่สนใจคู่นี้เท้าปกติดีนะครับ ไม่ได้กว้างนะฮะ ก็แนะนำว่าบวกแค่ หนึ่ง เซนก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ บริเวณหลังเท้าตรงนี้ผมเหลือเหลือเยอะเลยนะเนี่ย เออ เพราะนั้นบวกแค่ หนึ่ง เซนก็เพียงพอครับ ไม่ต้องบวก หนึ่งจุดห้า เซนเหมือนผมก็ได้นะครับ แล้วก็ข้างเท้าตรงนี้ก็ไม่ได้เอ่อแน่นมากนะครับ ยังพอมีพื้นที่ให้เราขยับนิ้วเท้าได้ ขยับข้างเท้าตรงนี้ได้นะครับ โอเค บริเวณส้นเท้าครับ นี่ส้นเท้านะครับ พอดันขึ้นมาดันนิ้วเท้าไปให้สุดก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ fitting ของรองเท้าคู่นี้นะครับ ใส่สบายครับ โดยรวมก็ใส่ตรงไซส์บวกหนึ่งได้เลยนะครับ Rocket x 3 นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ผมลองเทียบกับรุ่นสองด้วย เอารุ่นสองมาตีคู่กัน เหมือนกันเลยครับ ก็ผมว่าบวกหนึ่งเซนเพียงพอนะ ไม่ต้องบวก หนึ่งจุดห้า เซนก็ได้ บวกแค่หนึ่งเซนก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะที่ที่รู้สึกว่าเวลาใส่สองคู่นี้แล้วมันต่างกันก็คือความกระชับของบริเวณรอบข้อเท้านะครับ ตรงนี้ครับ บริเวณข้อเท้าตรงนี้ตรงส้นเท้าเนี่ยนะครับ รุ่นสามเนี่ย ผมว่าเขาแก้มาแล้วนะ ใส่แล้วรู้สึกกระชับขึ้นกว่าเดิมในรุ่นสองนะครับ รุ่นสองใส่แล้วรู้สึกแบบยังมีโอกาสหลุดหลุดส้นได้บ้างนะ แต่รุ่นสามเนี่ยแก้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ กระชับขึ้นนะครับ
ตอนนี้นะครับยืนอยู่บนรองเท้าสองข้างนะครับ Rocket X สาม อยู่ที่เท้าซ้าย ส่วน Rocket X สอง เนี่ยจะอยู่ที่เท้าขวานะครับ สิ่งที่ผมสัมผัสได้เมื่อใส่ทั้งคู่นี้แล้วนะครับ ตอนที่ยืนขึ้นมาอยู่บนรองเท้าทั้งสองข้างนี้นะครับ ทั้งสองคู่ใส่แล้วเนี่ยยืนได้สบายๆ ไม่มีปัญหายืนได้เต็มๆด้วยนะครับ ไม่ถูกดันอุ้งเท้านะครับ อุ้งเท้าไม่ตกนะครับ แล้วก็หน้าเท้ากระชับดี feeling การสวมใส่ทั้งสองรุ่นตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ สอง ถึงรุ่น เอ็กซ์ สาม โอเคหมดนะครับ ไม่มีปัญหา ก็ย้ำกับเพื่อนๆนะครับว่าเลือกตรงไซส์บวกหนึ่งได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องบวก หนึ่งจุดห้า เหมือนผมก็ได้ มันจะเหลือไปสักนิดหนึ่งนะ ทีนี้เรามาต่อที่เรื่องของ feeling foam บ้างดีกว่า ผมขออนุญาตตีคู่กันไปเลยก็แล้วกันนะ วันนี้เอาไปลองแล้ว เอาไปลองเทียบด้วยนะว่าถ้า เอ็กซ์ สอง กับ เอ็กซ์ สาม มันมีพัฒนาการขึ้นอย่างไรบ้างนะครับ สิ่งที่มันต่างไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่รู้สึกเลยนะครับ นั่นคือ เอ็กซ์ สาม เนี่ยนะครับ โฟมผมว่าเขาปรับจูนมาใหม่ คือตอนที่ยืนขึ้นมาแล้วเหยียบย่ำธรรมดาเนี่ยความนุ่มเนี่ยสูสีกันนะ ทั้งตัว เอ็กซ์ สอง แล้วก็ เอ็กซ์ สาม เนี่ยผมว่า feeling เวลาที่เรายืนเฉยๆแล้วก็เหยียบลงไปเนี่ย feeling ใกล้กันนะครับ มันนุ่มเหมือนกันนะครับ ตอนที่เราย่ำลงไปกับพื้น เอาเท้าย่ำย่ำย่ำเนี่ย เรารู้สึกได้ว่า อ๋อ เออ มันก็นุ่มคล้ายๆกันเลย เหมือนไม่ได้ต่างกัน เหมือนว่า เอ๊ะ มันเปลี่ยนโฟมแน่หรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ ไม่รู้สึก แต่พอวิ่งเท่านั้นแหละเพื่อนๆ พอออกวิ่งเท่านั้นนะครับ โอ้โห ชัดเจนครับ โฟม Rocket X สาม เนี่ย คืนตัวได้ไวกว่าเยอะ เหมือนพอจังหวะลงเท้าปั๊บ มันตอบสนองมันเด้งส่งกลับขึ้นทันที ในขณะที่ Rocket X สอง เนี่ยนะครับ พอลงพื้นปั๊บเนี่ย กว่ามันจะคืนตัว กว่ามันจะตอบสนองขึ้นมา ผมคิดว่ามันมีอาการหน่วงอยู่นิดนึง มันไม่ได้ตอบสนองแบบทันใดฉับพลันอะไรเทียบเท่ากับ เอ็กซ์ สาม นะครับ อันนี้สิ่งที่สัมผัสได้แล้วก็รู้สึกว่าเออ มันเป็นความต่าง เขาปรับโฟมมาจริงๆนั่นแหละ <laughs> นะ ไม่ได้เหมือนเดิมนะ มันไม่ใช่โฟม feeling เดิมแล้ว มันปรับมาต้องสัมผัสตอนวิ่งนี่แหละครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่สัมผัสได้ก็คือความกลิ้ง จากเดิมในรุ่นสองเนี่ยมันไม่ค่อยกลิ้งเท่าไหร่ แต่พอมารุ่นสามรู้สึกว่าเขาปรับดีไซน์ปรับทรงอะไรมาให้มันรู้สึกให้มันมี feeling กลิ้งมากขึ้น กลิ้งเท้า เวลาที่เราวิ่งเนี่ยครับ เราเอนตัวไปข้างหน้าเนี่ย รุ่นสามเนี่ยนะครับ มันจะมีองศาที่พุชเราไปข้างหน้าได้มากกว่ารุ่นสองครับ ก็ลองเทียบกันประมาณนี้สำหรับ Rocket X สาม กับ Rocket X สอง นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเทียบกับ Celo เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ หน่อย เออ เทียบกันให้มันครบๆ จะได้มาสรุปให้ทีเดียวว่าไอ้เจ้าคู่นี้ Rocket X สาม เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับใครบ้างนะครับเพื่อนๆครับไป
ตอนนี้ใส่ Rocket x 3 นะครับ ที่เท้าซ้ายใส่ Cielo เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ ที่เท้าขวานะครับ เรื่องของ fitting นะครับ ก็จริงๆใส่สบายทั้งคู่นะครับ ไม่มีปัญหา ผมว่าใส่ไซส์เนี่ยบวกแค่ หนึ่ง เซนก็พอนะครับ ทั้ง Rocket x 3 แล้วก็ Cielo เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ นะ ก็บวกแค่ หนึ่ง เซนก็พอนะครับ ผมใส่เทียบแล้วมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับ อพอเรายืนขึ้นมาเนี่ยการยืนอยู่บนรองเท้าทั้งสองข้างนะครับ ทั้ง Rocket x 3 แล้วก็ เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ ก็ยืนได้เต็มๆ สบายๆนะครับ ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่า Cielo เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ เนี่ย ผมคิดว่าการยืนอยู่บนรองเท้าคู่นี้เนี่ยอาจจะต้องใช้กล้ามเนื้อ คือเราต้องเกร็งนิดนึงอะโฟกัสในการยืนนิดนึง เพราะว่าโฟมรองเท้าอะไม่ได้นุ่มมากกว่ากันนะ แต่ดีไซน์ทรงของรองเท้าเนี่ยแหละครับ ที่มันเป็น rocker shape สุดๆเนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่าการยืนอยู่บนรองเท้าคู่นี้เนี่ยครับมันต้องโฟกัสนิดนึงนะครับ คือถ้าเรายืนยืนไม่เต็มเต็มอ่ะผมจะใช้คำว่าอะไรดีอ่ะถ้าเราเผลอยืนและเอนไปข้างหลังนิดนึงคือ Cielo เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ นี่คือหงายหลังเลยนะ เพราะรองเท้าทรง rocker shape ด้านหลังด้านท้ายเนี่ยมันยกขึ้นสูงกว่านะครับในขณะที่ Rocket x 3 นะไม่เป็นนะครับ Rocket x 3 เหมือนพื้นมันจะ flat กว่า ไม่ได้ aggressive rocker มากขนาดนั้นนะครับ ก็เวลาที่วิ่งก็เลยรู้สึกได้ชัดเจนนะครับว่า Cielo เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ นะผมถูกบังคับให้ลงเท้าแบบกลางเท้าแล้วค่อนไปหน้าเท้า จังหวะเราลงเท้าเราจะเจอก้อนนี้ แล้วเราก็จะกลิ้งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้เป็นลักษณะดีไซน์ในการวิ่งของเขานะครับ ในการใส่รองเท้าคู่นี้วิ่ง มันจะเป็นแบบนี้คือลงกลางเท้าแล้วไปข้างหน้าเลย มันลงส้นเท้ายากอ่ะ ผมว่ามันลงส้นเท้ายาก แต่อันนี้แล้วแต่คนนะ เพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนลงกลางเท้าอยู่แล้ว ลงแบบเต็มๆลงกลางเท้าแล้วก็จะ โน้มตัวไปข้างหน้า แล้วก็พุ่งแล้วก็ toe off ออกไปนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ลงกลางเท้า ลงเต็มเท้า ลงเต็มเท้า lean forward แล้วก็ toe off ออกอ่ะ พอเลยใส่เจ้า Cielo เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ มันเลยแบบ ไปได้เร็วขึ้นไปได้ง่ายขึ้น เพราะว่าดีไซน์รองเท้ามันออกมาแบบให้เป็นแบบนั้น แต่ Rocket x 3 เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไง มันต่างกันตรงนี้แหละ Rocket x 3 เนี่ยลงตรงส้นก็ยังได้ ลงกลางก็ได้ มันไม่ได้ aggressive ขนาดนั้น อย่างนี้เพื่อนๆอาจจะถามว่า เอ้างั้นก็ใส่ Cielo เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ ก็ดีกว่าสิ ก็ช่วยให้เราวิ่งเร็วขึ้นมากกว่าใช่ไหมอะไรเงี้ย มันมีสิ่งหนึ่งที่ต้อง concern นะครับ สิ่งนี้ต้องคำนึงถึงนั่นก็คือ Cielo เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ บริเวณอุ้งเท้าด้านในเนี่ยเขาเฉือนโฟมเว้าเข้าไป ตรงนี้ผมเจอมีปัญหาก็คือเท้าล้ม ถ้าเกิดใครที่กล้ามเนื้อข้อเท้าไม่แข็งแรงนะครับ หรือมีปัญหาเรื่องเท้าล้มอยู่แล้วนะครับ ใส่คู่นี้คุณอาจจะเจอปัญหาหนักขึ้นกว่าเดิม อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ต้องคำนึงเอาไว้นะครับ ว่าใครที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้ม กล้ามเนื้อข้อเท้ายังไม่แข็งแรงพอนะครับ Cielo เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ มันเป็นรองเท้าที่ดี และมันช่วยพาเราไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นได้ไวขึ้นนะครับ แล้วโฟมก็ตอบสนองได้ดีมากๆด้วย แต่มันมีข้อเสียตรงนี้แหละ ตรงนี้เลยเรื่องของการคว้านโฟมบริเวณด้านในนะครับ ที่จะทำให้รองเท้านั้นมัน stable น้อยลง น้อยกว่า Rocket x 3 โฟมอะตอบสนองดีเหมือนกันนะ แต่พอเทียบกันแล้วพอใส่คู่กันแล้วเทียบกันแล้วเนี่ยรู้สึกว่า Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ เนี่ยตอบสนองได้ดีกว่า แต่ความมั่นคงมีเยอะกว่าไง เออใครที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มนะครับ เป็นคนเท้าล้มอยู่แล้ว กล้ามเนื้อข้อเท้ายังไม่แข็งแรงมาก ผมว่า Rocket x 3 เนี่ยจะตอบโจทย์มากกว่า อันนี้ก็คือเทียบให้เห็นเลยนะครับว่า สอง คู่นี้เนี่ยมันเหมาะกับใครบ้าง แต่ทั้ง สอง คู่เป็นรองเท้าซิ่งทั้งคู่ เอาไว้ทำความเร็วได้ทั้งคู่ วิ่งสนุกทั้งคู่ แต่สไตล์การวิ่งต่างกัน ก็ถ้าจะแนะนำนะครับเพื่อนๆครับว่า Rocket x 3 เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ พอได้ลองเทียบกันแล้ว Rocket x 3 แล้วเทียบ สอง แล้วนะครับ แล้วก็เทียบกับ Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ แล้วด้วยนะครับ ใครที่อยากได้รองเท้าซิ่งซิ่งรองเท้าทำความเร็วนะครับ จาก Hoka นะครับ Rocket x 3 เนี่ยผมว่าตอบโจทย์เลย ถ้าไม่ได้ถึงขนาดเป็น Elite นะ ถ้าเกิดคุณเป็น Elite แล้วคุณอยากได้อะไรที่เร็วกว่านั้นนะครับ แล้วก็วิ่งได้แบบเร้าใจกว่านั้นนะครับ รองเท้าพาคุณไปได้ไกลกว่านั้นอีกเนี่ย ผมว่า Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ เนี่ยจะตอบโจทย์กว่า แต่สิ่งที่ผมฝากเพื่อนๆเอาไว้เลยนะว่า Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับมันมีปัญหาเรื่องความมั่นคงของรองเท้านะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงพอนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาได้ แต่ Rocket x 3 ผมว่าเป็นรองเท้าซิ่งมหาชน ไม่ต้องแข็งแรงมากขนาดนั้น ไม่ต้องเป็นถึงระดับ Elite นะ คุณก็ใส่ Rocket x 3 วิ่งได้นะครับ แล้วก็วิ่งได้สนุกด้วยวิ่งได้เร็วด้วยแน่นอน เพราะว่าโฟมตอบสนองดีมากๆ เทียบกับรุ่น สอง แล้วเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าต่างกันนะครับ ผมวิ่งซ้อมวันนี้เนี่ยวิ่งทำความเร็วอยู่ที่ประมาณสัก pace ห้า แล้วก็กดไปถึง สี่ ปลายๆนะครับรองเท้าตอบสนองดี ดีสุดๆไปเลย แล้วก็วิ่งช้าวิ่ง pace หกก็พอไหวอยู่นะ อืม เป็นมือใหม่เนี่ยนะครับ อยากได้รองเท้าซิ่งๆหน่อยของ Hoka ก็แนะนำว่าไป Rocket x 3 ดีกว่า ดีกว่าจะไป Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ เพราะว่าจริงๆแล้วพอเทียบกันหมัดต่อหมัดแล้วเนี่ย น้ำหนักก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ระหว่าง Rocket x 3 กับ Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ เนี่ยน้ำหนักก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ มันสูสีกันมากเลย รอบนี้ถือว่า Hoka เนี่ยทำการบ้านมาดีนะครับ แยกรองเท้าซิ่งสำหรับคนทำความเร็วเนี่ยออกมาเป็น สอง สายที่ชัด มี character ที่ชัดเจนมากๆนะครับ ใครชอบสายไหนนะครับ ก็เลือกได้เลย อยากได้กลิ้งไหลแรงนะฮะ ก็ต้องเป็น Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ อยากได้แบบทำความเร็วจี๊ดจ๊าดได้มั่นคงดีนะครับ วิ่งง่ายวิ่งสบายหน่อยก็เป็น Rocket x 3 นะครับเพื่อนๆครับ
กลับมาที่สตูดิโอของเรานะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรองเท้าคู่นี้ Rocket x 3 จาก Hoka นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ ส้นเท้าสูง สี่สิบเอ็ดจุดห้า หน้าเท้าสูง สามสิบสี่จุดห้า drop อยู่ที่ เจ็ด ครับ ราคาขายคือ เก้าพันห สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆ ถ้าคนไหนสนใจแวะไปดูได้ที่ HOKA Store ทั้ง สาม สาขาเมกะบางนานะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ที่ Emporium มีแน่นอน หรือว่าจะไปที่ร้าน Ref Runner ก็ได้นะครับ มีด้วยนะฮะ แล้วก็ร้านค้ากีฬาอื่นๆ ก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ที่อวลินก็มี ที่ Super Sport ก็มีเช่นเดียวกัน แต่ต้องเลือกสาขานิดนึงนะ บางสาขาอาจจะไม่ลงของ HOKA Rocket x 3 คู่นี้นะครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ครับ อยากฟังความเห็นของเพื่อนๆเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้ครับ ใครชอบ Rocket x 3 บ้างยกมือขึ้นนะครับ อยากรู้นะครับว่าเพื่อนๆคิดอย่างไร ใครเคยใส่รุ่นที่ หนึ่ง มาต่อรุ่นที่ สอง จะไปต่อกับรุ่นที่ สาม รุ่นนี้ไหมนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับ หรือใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ว่าจะเลือก Cielo เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ หรือจะเป็น HOKA Rocket x 3 ดี ฟังคลิปผมแล้วเนี่ยคิดอย่างไรครับ จะตัดสินใจเลือกคู่ไหนดีนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ และยังคงย้ำกับเพื่อนๆทุกครั้งทุกคลิปว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ รวมไปถึงคู่นี้ด้วย คู่นี้ด้วยก็เช่นกันนะครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ ลาทุกคนไปแล้วครับ อย่าลืมใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่ง ห้า โลตลอดไป สแกน คิว อาร์ เข้ากลุ่มท้ายคลิปด้วยนะ บ๊ายบาย